นี้นะครับเพื่อเพิ่มความเร็วในการดูนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
อุ้ย
มาฟังวงการเกม All Star Arena now in the game มึงส่งสิ่งที่มึงอยากจะเป็นใจกลับมาเกมมันก็อาจจะเป็น
อุ้ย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 อ๋อปกติแล้วปกติแล้วปกติแล้ว
เหมือนทหารออกลาดตระเวนถ้าใครขวางในสนามให้เอาหมัดประเคนบอกพวกมึงใส่กันให้เต็มเพราะโอกาสเป็นของคนที่เขาพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์รวมคือ All Star พัฒนาวงการให้มันครองกระดานมันจะฝืนมึงจะทรมานให้มึงคิดเหมือนวันแรกที่มึงรอมานานกลางปีกแล้วก็พร้อมทะยานวางยุทธวิธีไม่มีพอประมาณรวมเข้ามาสร้างกันตำนานให้ผลงานมันพิสูจน์อุดมการณ์เออเข้ามาท้าทายระวังถ้าใจร้ายจะตกตรงมาตายกูเดินมาไกลแล้วทำสิ่งที่ใจรักสวรรค์ต้องไปความไม่มีหรอกช้าไปสลักไว้ในชั้นมึงดูเอาในชั้นว่าชื่อของใครนั้นจะอยู่บรรทัดใดก่อเกิดภัยพิบัติให้ไปผู้อ่อนแอในพายุและฝนจะพัดไปไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย lk เว้ยเมื่อกี้ เอ็มวี lk เว้ย
ควยบอกไม่แบ่งแยกแต่ไปทำกันในกองกันเองอยู่ไปเถอะไม่มีใครเขาจะมองนี่ออสตาไม่ใช่ฐานลำลองกะเก็บผลประโยชน์เหมือนแมลงมันมาตอมดูยังไม่ไหวนะสมเพศไอ้ควายอยู่สูงกันเป็นหงไม่มีที่จะประคองถ้าจะมึงเก่งมาบรรลองอะออสตาไม่ใช่ที่ให้มึงนอนไอ้เชี่ยชาติในลานดูค่าประมาณก่อนจะดึงมึงมาตอบใส่กูลากประจานดูมึงพามันนานน่าจะไม่มีจบที่มึงกลายเป็นศพเรียกกูฆาตกรรมชัยชนะทำให้ที่กูไปอยู่บน top และนักสู้ไม่ถอยทำให้กูกล้าพนันถ้าเกิดสู้ไม่ไหวให้พวกมึงกลับไปน้องอย่ามาปากดีกูซัดมึงหน้าคำมัม
หน้าขมำสองพันยี่สิบห้ากูมาล่ารางวัลยังมายืนขวางทางระวังหน้าจะพังจะไม่เชื่อปล่อยข่าวกันไปฆาตกรรมให้สร้างกันจังบ้าพลังแต่ตอนนี้ถ้าไม่ใช่กูจะเป็นคนโดนกระทำเพราะกูเดินกันมาไกลแล้วมันไม่เคยจะมาแทนแล้วมันเหมือนมึงจะเดินแรงไม่ดูค่าพลังถ้ามึงช้ากูก็แซงบอกว่าเครื่องกูมันแรงที่ส่งให้มีแต่หมัดไปกระแทกปากออสตากำลังเดือดแต่ว่าหน้ามึงยังเจ็บกูกระจายไปทุกเมืองให้ได้ยินข่าวมัวแต่แต่พูดมัวแต่แต่พามแล้วพวกมึงจะทำกันได้จริงเปล่า
อุ้ย เคโอดีสีขาวอ่ะ yes มา
All Star Arena สองศูนย์สองห้ามาระเบิดความมันมึงได้ยินเปล่า
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่า
เอา
ถ้าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมันคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันไอ้เชี่ย
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไป
เฮ้ยเอาเฮ้ยนี่เป็นไรอ่ะ
สุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิด All Star Arena พวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อกันได้แต่กูไม่เคยจะถอยมากกว่าใช้กำลังกูแค่ต้องใช้สมองปีที่แล้วกูแค่
เฮ้ยเอาเฮ้ย เดี๋ยวพาแม่ง
เฉียดฟ้าท้อกันได้แต่กูไม่เคยจะถอยมากกว่าใช้กำลังกูแค่ต้องใช้สมองปีที่แล้วกูแค่
วันแล้วกูไหลถ้าจะหมดกูยังคงพันแผลต่อให้หมดลมกูคงไม่หมดไฟกูพร้อมจะสู้ใหม่และไม่มีคำมาแถเพราะกูปีกกล้าขาแข็งและไม่ยอมคนในสนามให้มึงเรียกพวกกูจอมโจรอยู่บนเรือใหญ่เคลื่อนไปกูไม่ยอมจมถ้าไม่โดนเอาเปรียบมันไม่มีหรอกที่ตัวมึงเองนะถ้าไม่ยอมทนพวกกูเกิดมากับสตาร์ตายไปกับสตาร์มึงแค่มันแรงชื่นชมอยู่ในตอมต้มนอนกลมลองโดนแบบที่กูโดนอ่ะกูให้
อุ้ยหน่วย หน่วยบ๊อบหน่วยบ๊อบ เดี๋ยวเราค่อยดูใหม่แล้วกันครับ
เออ
ใจไปแต่มึงโยนทิ้งลงกองโคลน
พวกกูพุ่งกันไฟแทบจะออกท่อไม่หลงเล่ห์กลใดจะมาหลอกล่อมิตรภาพไม่ใช่แค่ชื่อของถนนแต่มึงไม่สนเอาไปแค่ปัจจุบันมึงเสร็จจะเข้ามาบอกล่อและแต่มันจะเข้ามาแวะมาเวียนทำไปมันแน่มันเนียนกูไม่ได้มีเวลามาคิดชีวิตกูแชมป์กับเซียนหรือว่ากูแจ๊ดตรงเกียร์กูพร้อมจะแทงชนแต่ทุกอย่างที่กูได้มากูพยายามแลกของเพียรพร้อมจะมาสรุปมากับผมเข้ามาทะลวงฟันนี่แหละเจตนาของคนรับตัวกูเอามารวมกันเพราะกูรู้ว่าจะมีจะเก็บกันมากระโซ่ข้างไม่ได้มีเหตุผลให้คนอย่างมึงที่เข้ามาพัวพันวันกูสถิตผลิตงานทั้งวันแล้วมึงเลิกแต่จะเล่นประดิษฐ์วาทกรรมขอแค่พวกมึสะกิดมาสักคำทุกดวงดาวถ้ามึงคิดมีสิทธิ์ลา
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและ
พักยาวไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใครใครอะ
พวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโทษทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝัน
ไอ้ฟ้าเปล่าวะ
All Star จะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิด All Star Arena พวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อกันได้แต่กูไม่เคยจะถอยมากกว่าใช้กำลังกูแค่ต้องใช้สมองปีที่แล้วกูแค่เปิดสกลาดแต่มึงรอดูปีนี้พวกกูเตรียมฉลองสู้กันไม่ถอยมันกูมีมนต์ขลังเชื่อในพวกพ้องถึงจะหลังชนฝาพุ่งไปให้หยุดกูไม่กลับหลังหันที่ข้างหน้ามันจะสูงมันกูยืนบนผาดับเครื่องใส่พวกกูพร้อมชนเอาแค่คนรอบตัวเท่านั้นเข้ามาล้อมวงอยู่สูงไม่ใช่ว่ามึงจะไปได้ไกลกว่า
ฟ้ากับเวทอะฟ้ากับเวทว่ะ <laughs> วางบอล
All Star กำลังมาถ้ามึงร้อนรน
ที่พวกมึงได้เข้ากันมาเพื่ออยากพิสูจน์ด้วยตาเคยไปใจไม่มีแต่โกหกถ้าพวกกูเป็นลั่นวาจาให้พวกมึงตามมาจำเอาไว้ออสตาโชว์หมดไอ้เหี้ยแต่การกระทำทำไมมึงยาวแต่สะบดกูพูดครั้งเดียวไม่รอบที่สองทำไมไอ้เหี้ยนี่ติดตลกแล้วกูไม่ได้ติดประจบแต่กูเป็นติดตลกก็ช่วยมึงอยากจะได้เข้ามาไอ้สัตว์หนังหน้าเดี๋ยวกูไปถกเองเหี้ย
เฮ้ยตี <laughs> ตีใหญ่ตีใหญ่ ตีใหญ่ โอ้ยยังสวยเลยว่ะ เขาทำดีอย่างเลยนะคนดูนะ
อะไรวะช็อต lucky นิดเดียวเอง
ไปดูช็อตแก๊งตัวเองใหม่ดีกว่า
แรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิด All Star Arena พวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อกันได้แต่กูไม่เคยจะถอยมากกว่าใช้กำลังกูแค่ต้องใช้สมองปีที่แล้วกูแค่เปิด
ถ้ากูดูบุหรี่เท่นะเพื่อน
วันแล้วกูไหลถ้าจะหมดกูยังคงพันแผล
อ๋อทำไมเหมือนแม่งตัดอ่ะ
ใช้กำลังกูแค่ต้องใช้สมองปีที่แล้วกูแค่เปิด
วันแล้วกูไหลถ้าจะหมดกูยังคงพันแผลต่อให้หมดลมกูคงไม่หมดไฟกูพร้อมจะสู้ใหม่และไม่มีคำมาแถเพราะกูปีกกล้าขาแข็งและไม่ยอมคนในสนามให้มึงเรียกพวกกูจอมโจรอยู่บนเรือใหญ่เคลื่อนไปกูไม่ยอมจอมทำไม่ได้เปรียบ
เอ้า รีใหม่แล้ว นี
แก่มันคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝัน
ไอโอมา เทรด
แต่โชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมันคือความ
ไหนวะคนดูหายไปแล้ววะ
มองปีที่แล้วกูแค่เปิดสกลาดแต่มึงรอดูปีนี้พวกกูเตรียมฉลอง
ศรัทธาในตัวมึงดีวัดที่ในทีมของมึงแล้วก็การวางแผนต่อให้ร่างกายมึงจะบอบช้ำไม่สักเพื่อลบคำดูถูกที่มันเป็นคลังแสงเจ็บแค่ในเดียวมึงอย่ายอมกันดิวัดแล้วกูไหลถ้าจะหมดกูยังคงพันแผลต่อให้หมดลมกูคงไม่หมดไฟกูพร้อมจะสู้ใหม่และไม่มีคำมาแถเพราะกูปีกกล้าขาแข็งและไม่ยอมคนในสนามให้มึงเรียกพวกกูจอมโจรอยู่บนเรือใหญ่เคลื่อนไปกูไม่ยอมจอมถ้าไม่โดนเอาเปรียบมันไม่มีหรอกที่ตัวมึงเองนะถ้าไม่ยอมทนพวกกูเกิดมากับสตาร์
เฮ้ยเอ็มเคนะ เอ็มเคนะ อุ้ยเสื้อกูเสื้อใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะครับ กูเหรอใส่สีฟ้าซะโอ้โห เท่จัดเลยว่ะ ทำไมเขาใส่เสื้อให้กูอย่างนั้นวะเพื่อน
ไม่ใช่กูนะ
ใครวะใครใครไปส่งใครส่งไฟล์ตัว
นี่ไม่รู้เพื่อน
ขายไหมครับ
อ๋อถ้าส่งไฟล์ตัวน่าจะเป็นกูแต่กูไม่ได้ส่งงั้นไปนะเพื่อน
ไอไอของซัมเมอร์เดี๋ยวกูส่งเองนะมึงลบออกเลยของกูอะ
ต่อ ของซัมเมอร์กูก็ส่งไปแล้ว
โอ้โห ชัดเลย
พี่รอมาเอาไปพี่
ชัดเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ได้หมดสวยดีครับเฟี้ยว
ครับ
ถือว่ารายรายรายการรายการตามทันนะช็อตฟาเวส เฟี้ยวจัดอะไม้แบบชนกันอะ
ทั้งหมดสองล้านหก
สองล้านหกเท่าไหร่นะ
สองล้านหกแสนห้าหมื่นครับ
หลอดมีข้าวปะหลอด เริ่มมีข้าวปะเริ่มเริ่มมีข้าวปะ เริ่มมีข้าวปะ
อะไรนะพี่
มีข้าวไหม
กระเป๋าอะไรครับ
ตามตองตามตองสี่
เอาลาบไปกินนะพี่
ครับผม
<laughs> ไอสัตว์นี่มันด่ากูวะ
ปาร์ตี้อะ
<coughs> ไอ้บ๊อบมาเชไหนแล้วเพื่อน
แล้ว
มาเชที่เท่าไหร่ละ
เป็นสิบละไอ้เหี้ยลาลิมาหมด
ลานิมาไม่หายากจัด
ของมึงต้องของมึงตีครบยัง เลขอะไรเลขอะไร
หันมาทางนี้ก็ไม่ติด ทางนู่นก็ไม่ติด
แป๊บนึงนะกูรอกูรอ
มันหมดยุคอะไรครับเป็นอะไรครับผม
หุ้นส่วนก่อนรอหุ้นส่วนกูรอหุ้นส่วนกูมาแป๊บเดียว หุ้นส่วนกูไป
stream หมุนมาเอาอะไรอีกแล้วเหรอครับ stream หมุนอีกแล้วเหรอครับ
ฮัลโหลครับพี เอ็ม เค เค
มึงใส่ขนนกป่ะบ๊อบมึงใส่ขนนกป่ะ
ไป หมายนกหยิกชิบหายเหี้ยว่าไม่ติดไม่ล้างก็บอกว่าวะ
<laughs> มึงซัดไปกี่ทีอ่ะ
เป็นสิบแล้วไอสัตว์
โอ้โห โอ้โหเหี้ยบ๊อบ
หัวร้อนชิบหาย
บ๊อบซัดมันติดไม่ติด ไอ้เหี้ย เล่นกูไม่อยากตีเลยว่ะหมูช่วยจริงเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียออตาก็ใส่หนวดกูเข้มชิบหาย เฮียพี่อาร์ต
ใส่เสื้อใส่เสื้อกูสีอะไรไม่รู้ชม
แม่ง ซีนก็น้อยแม่ง
ใส่เสื้อกูสีสีชมพู
แก๊งกูแม่งตัวเต็งรายการแม่งให้ซีนน้อยชิบหาย
แต่เสื้อกูอะดีละ แต่แม่งนิดเดียวเองวะ
ฝาก ฝากไปบอกเสื้อหน่อยไอ้เหี้ยหลอดมึงเอาไฟล์ตัวกูไปใหม่เลยนะกูได้ไฟล์ตัวมาละ
ไอ้เหี้ยแก๊งแก๊งแก๊งเราแม่งแบบ
ไอ้เหี้ยนี่จะส่งไฟล์ตัว
top top สองอะซีซั่นที่แล้วอะ
ท็อปท็อปของ FiveM อะเนาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยให้ซีนกูสามวิ
หนวดยังเข้มหนวด
น้อยจริงเพื่อน
ไอ้เหี้ยหนวดก็เข้ม
พี่มาดโดเนทมา สิบ บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปเล่นเนี่ยวันแข่งอ่ะกูเล่นสิบห้าคน
ใครทำพี่มาดผมเป็นแบบบนี้อะผมไม่ยอมนะ พี่มาดที่ผมนับถือใส่เสื้อในเสี่ยวจัด
ยืนเหม่อด้วยไอ้สัตว์
เอา ไอ้หลอดหลอดเดี๋ยวกูส่งไฟล์ตัวไปใหม่นะหลอดส่งบอกเขาของกูแก้ใหม่เลยของซัมเมอร์เนี่ย
ไม่ทันแล้วว่าของซัมเมอร์เขาสั่งทำไปแล้วมั้ง รอ เอ็ม วี หน้าแล้วกันเพื่อน
จบเจ๊งไอ้เหี้ยเจ๊ง พี่มาด lk กูเจ๊ง ออกมาแต่ละรูปหนวดดำ ปากดำหนวดเข้ม เจ๊ง